วันนี้ก็จะมาสอนทำอันนี้นะครับโลโก้ช่องตัวเองเดี๋ยวผมไปนั่นก่อนโลโก้ช่องใหม่นะเพิ่งทำมา ชื่อช่องมันเปลี่ยนไม่ได้งั้นเอา TYPBTN ไปก่อน โอเค แต่ก็โลโก้ eSport นี่เลยใช้แอปนี้นะฮะ โลโก้ eSport โลโก้ Market นะฮะ มันเป็นแอปที่ผมใช้ทำเล่นเลย มันก็มีโฆษณาเยอะหน่อยนะ อย่างวะนี่ เอ้ยกูรีบออกมา18ให้กดมันนี้นะคุณจะเอาภาพไหนคุณก็เลือกนะมีหลายภาพ ที่เหมาะกับ eSport สมมติเอาโจ๊กเกอร์ก็เขียนคำว่าโจ๊กเกอร์ นี่นะอันนี้เป็นช่อง V2 ของผมอันนี้เป็นของเพื่อนผมผมทำให้ จะเอาโจ๊กเกอร์ก็เขียนโจ๊กเกอร์ นะที่ผมเลือกก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ
ใหญ่มากคุณแล้วลูกชิ้นนะกี่ลูกไม่รู้อะเยอะมากๆเลยนะร้านนี้ลูกค้าชอบมากินคือหนึ่งละเขาบอกรสชาติอร่อยแล้วก็ให้เยอะคุ้มค่ายิ่งเมนูเนี้ย
จากนั้นก็ copy ชื่อผมไปก่อน
ชามกะละมังแยกเส้นมา
นี่กด add ไปเลย
แยกมาให้ละ
วางไว้แบบนี้มันจะไม่เห็นเนาะ สีขาวเลยนะ เอาแบบไหนก็ได้ซึ่งผมเลือกมันแบบไหนก็ได้ ผมเลือกมันแบบนี้นะ
กินคนเดียวก็ได้แม่ชามละ30 บาทก็มีสั่งเลยค่ะ
แต่ตัวหนังสือไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะตอนที่ผมปรับอ่ะ เราจะปรับเงาแสงให้ก็ได้ด้วยนะ เราจะปรับสีเป็นสีไหนก็ได้สมมติเราชอบสีขาวแล้วก็ปรับสี ขาวชอบสีอะไรก็ปรับสีนั้นนะ ซึ่งผมชอบสีขาวเพราะมันดูนะ ก็กด save แล้วก็กด PNG นะฮะ โอเคต่อไปรอโฆษณาจบมันก็จะเซฟภาพให้คุณเลยนะ แล้วคุณก็สามารถนำภาพไปทำ ซึ่งผมไม่ได้ใช้การเปลี่ยนใน YouTube นะผมเปลี่ยนใน Google นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อช่องเป็นคนรักเกม Free Fire แล้ว ไม่ใช่ TYPBDN แล้วแหละ จริงๆมันยังขึ้นอยู่เฉย เอ้ยจัดการบัญชี Google ใน YouTube มันชื่อนั่นแล้วคนรักเกม Free Fire เห็นไหม คนรัก Free Fire ข้อมูลส่วนบุคคลแล้วผมก็เปลี่ยนภาพอะไรตรงนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้มันเกิดสามารถเปลี่ยนได้เพศสามารถเปลี่ยนได้รหัสผ่านเปลี่ยนได้ โอเค ก็วันนี้มาสอนแค่นี้แหละบ๊ายบาย